คือกอแม่ที่เราได้ไปพูดง่ายที่เราปล่อยกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็จะได้รู้นะว่าเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือกอแม่กอแม่นี่ขยายไปได้เยอะหรือยังครับนี่
ก็เพิ่งได้ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
ถึง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามาอยู่ที่สวนคุณจริยาบอกไว้บอกมือหน่อยอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ตัดสินใจแล้วนะครับนี่ <laughs> ผมมาเลือกเจ้านายตาเขียวแล้วว่าทำไมซื้อน้อยเกินใช่หรือไม่ใช่หรือไม่เจ้านายจ๋า <laughs> ตาเขียวคือซื้อน้อยไปไง
ค่ะ
น่าจะเอาเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อันนี้นี่เป็นเรียกอะไรเรียกก่อน
ตัวนี้คือไผ่ตรงหลงลายลำลายใบด่างนะคะ ตัวเนี้ยค่ะลำลายใบด่างนะคะ
อายุมันเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
อายุกอแม่3 ปีค่ะ
อายุกอแม่จากเมล็ด3 ปี
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของลำลายแล้วก็ลำแดงๆด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาดูมี
ตัวนี้เป็นกิ่งตอนแล้วนะคะ
กิ่งตอนนะแล้วแดงๆด้วย
ค่ะ
ให้มาคลอสอัพหน่อยแดงๆนะมันได้2เด้งตอนนี้ที่เห็นก่อนนะได้2เด้งคือความสวยที่ลำมัน
ค่ะ
แล้วก็ใบด้วย นะความสวยที่ลำด้วยแล้วก็ใบด้วยนะ แต่ในอนาคตไผ่ตรงเนี่ยเรารู้อยู่ถ้ามันเป็นเหมือนแม่มันยังเดิมมันก็อาจจะขนาดนี้
ค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้อะเพราะว่ามันก็ว่ากันไปแต่ที่เห็นชัดๆคือเรื่องของการประดับ ไอ้นี้คือ ตรงหลงลายใบด่างใช่หรือไม่ครับ
ค่ะ ตรงหลงลายลำลายใบด่างนะคะ ตัวเนี้ย
เอาใหม่ตรงหลงลายใบ ได้นะ
ลำลายใบด่างค่ะ
ตรงหลงลายลำลายใบด่าง
ค่ะ
เราจะได้เข้าใจว่าแบบนี้
ตัวนี้ลำลายใบด่างนะคะ
ตรงหลงลายใบลายลำด่าง
ค่ะ
อันนี้ก็เราลุงกลมมาเห็นแค่5ต้นเองนอกจากนั้นมันก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงมีแข็งแรง5นอกนั้นก็ติดจองหมดเลย
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ของยังมีไม่เยอะค่ะ
นะติดจองหมดเลย
ของมีไม่เยอะ
ชุดเดียวกันนี่ตอนนี้ราคากระซิบหน่อยดิที่ปล่อยกันมาแล้วชุดเดียวกันราคากระซิบที่อันนี้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ต้นละ 3,500 รวมส่งนะคะ
รวมส่งเนาะ
ค่ะราคารวมส่งค่ะ
3,500 รวมส่งโหยคุณเอ้ย
ค่ะ
คุณทำสวนแบบนี้นะคุณ ได้กินหมูย่างแน่เอ้ยไม่ต้องกินแล้ว <laughs> กินอย่างอื่นไป <laughs> โอเคนี่คือตัวที่หนึ่ง
ค่ะ ตัวที่หนึ่ง
ในคลิปนี้เราอยากจะเปิดอีกสักตัวหนึ่งเนาะไปดูอีกตัวหนึ่งที่ใบไม่ด่างเนาะ
ค่ะ
ไปดูที่เป็นยังไงไปนี่คือไผ่ตรงหลงลายจากปี61เนาะ
ค่ะ
61เนาะที่มาดูแล้วลักษณะของมันก็คือนี่ครับลำก็สวยงามนะครับมีสวยงามคือมีสีโทนของมันมีเขียวแล้วก็มีเหลืองคาดแล้วก็บางโซนเนี่ย
ค่ะ ก็จะมี
มันจะมีสีนี่มาดูมุมโน้นนี่ดูนิ้วชี้ผมเห็นไหมมีอย่างนี้ด้วย แต่แล้วมันเป็นความแปลกที่ฟังจากคุณจริยาคือบางลำมีลายเขาก็จะแยกเป็นอีกตัวหนึ่งเลยใช่ไหมเพราะว่าได้ลำที่ลายไปแต่บางตัวก็ไม่ลาย
ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่า มันก็อยู่ที่ความนิ่งเนาะของสายพันธุ์นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านี่คือกอแม่ที่เราได้ไปพูดง่ายที่เราปล่อยกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะได้รู้เนาะว่าเป็นแบบนี้นะอันนี้คือกอแม่กอแม่นี่ขยายไปได้เยอะหรือยังครับนี่
ก็เพิ่งได้ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
ถึง 100 ต้นไหม
ไม่ถึงค่ะประมาณ30ค่ะ
อ๋ อโดยประมาณ
ค่ะประมาณ30นะคะ
อ๋อทีนี้เอาย้ายมาตรงนี้หน่อยย้ายมาตรงนี้หน่อยฝั่งนี้นี่มันมาจากลูกมันหรือว่า
อันนี้คือ
อีกตัวหนึ่ง
อีกแม่อีกกอนึงต่างหากค่ะที่เราตอนชุดแรกแล้วเราเลี้ยงปลูกเองค่ะ
อ๋อเลี้ยงไปเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น
ก็จะมีทั้งใบด่างและใบไม่ด่างแล้วก็เอามาปลูก
คัด
คัด
พูดง่ายไปคัดไปเรื่อยๆ
เราปลูกไว้ค่ะใช่ค่ะคัดปลูกไว้เพื่อ ดูความแตกต่างแล้วก็ นี่ค่ะอย่างตัวเนี้ยอย่างกิ่งเนี้ยก็คือใบด่างเลยค่ะพี่ เราตอนมาใบด่างเลยแล้วก็มาปลูกจากกิ่งเดียวตอนนี้เขาก็แตก
แตกอย่างนี้นะ
ค่ะ
สรุปอย่างนี้อีกทีหนึ่งตอนนี้ที่ปล่อยแล้วก็คือ2กอนี้
ใช่ค่ะ
2กอนี้เท่านั้นไอ้3กอนั้นยังไม่ขายเลย
ค่ะ ยังค่ะยังไม่เคยได้ทำกิ่งค่ะพี่ยังเป็นไผ่จากเมล็ดอยู่ค่ะ
อ๋อมันยังเล็ก มันยังเล็กอยู่เราก็ขอให้มันมีความแปรปรวนนิ่งก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณเองก็ต้องการจำนวนก่อน
ค่ะ
แล้วถึงจะปล่อยเนาะ
ค่ะ
สองแล้วอันนี้ล่ะอันนี้เดี๋ยวดูข้างหลังนี่หน่อย
ต้นนี้เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่โดยพัฒนาการนั้นนะคะจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่พี่
ผมดูแล้วมันออกใบด่างแต่ด่างออกเหลืองด้วยนะมี
ใช่ ใบด่างแล้วสวยแต่ว่า
ด่างออกเหลืองออกทองทองนิดๆเนาะ
ใบ
ไม่ใช่ด่างขาวนะเนี่ย
เขาจะไม่โตค่ะพี่ไผ่เนี่ยเหมือนน่าจะปลูกประดับมากกว่าค่ะนะคะ
อ๋อ เหมาะกับการประดับ
ใช่ค่ะไผ่กอเนี้ย
โอเค
ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้ไป ตอนนี้เรามาดูเรื่องแม่พันธุ์เนาะของตัวตรงหลงลายนะตรงหลงลายจากแม่สองกอนี้ก็เดี๋ยวไล่ไปดูเลยมีเยอะแล้วเนี่ย มีเพื่อเป็นแม่พันธุ์ไว้นะครับตอนนี้นี่อ่ะขออนุญาตล้วงตับหน่อย
แล้ว
ขายไปกี่ล้านแล้วเนี่ย
<laughs> ขายไปเพิ่งปล่อยไปไม่กี่ต้น
ประมาณไม่รู้ว่าตั้งแต่ได้มานี่ประมาณถึง5 ล้านหรือยัง
ยังค่ะยังค่ะ
เพราะว่าเห็นเขาขายกล้วยกันบางคนบอกเป็นสิบสิบล้านเลยกล้วยด่างนะแต่นี่คุณมีตรงหลงลายอย่างนี้ผมว่าน่าจะได้สักประมาณ8
โอ้ พอ
ล้านน่าจะถึง
<laughs>
<laughs> นะหัวเราะอย่างนี้คือแหมพี่พูดน้อยไปหนูได้ประมาณเป็นเกือบ20
ค่ะ
ล้านอะไรก็ว่ากันไปดิ
ค่ะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ